ผู้หญิงจะแพ้ทางผู้ชาย สาม แบบนี้นะคะ คุณรู้ไหมเวลาผู้ชายเข้าไปจีบผู้หญิงเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะมี mindset ที่ว่า เฮ้ย ผู้หญิงก็เหมือนกันหมด จีบยังไงเดี๋ยวก็ติดอะไรเงี้ย ใช้วิธีการแบบเดียวกันนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยผู้หญิงจะมีหลายแบบมาก ถ้าเกิดเราไม่มีความรู้เรื่องแบบนี้ เราก็จะแบบเป็นไง พยายามเข้าไปจีบแบบเหมือนมวยวัดอะ ตะบี้ตะบัน <laughs> จะเอาให้ได้นะคะ บางทีก็โดนปฏิเสธกลับมา หรือบางทีก็ผู้หญิงก็แบบเมินแชทของคุณไปเลย ไม่สนใจไปเลย โทรไปก็ไม่รับไปเลย ยิ่งรุกหนักมากเกินไป ผู้หญิงจะยิ่งรู้สึกไงคะ ไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยจีบผู้หญิงถ้าไปสไตล์เนี้ยจีบยากนะ วันนี้ครูเกรซเอาความรู้มาให้พวกคุณสามแบบนะ ว่าผู้หญิงจริงๆแล้วเนี่ยเขามองคุณยังไงนะคะ อันแรกก็คือในเรื่องของทัศนคติเลย อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่ผู้หญิงส่วนใหญ่จะมองนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงคุณภาพด้วยแล้วเนี่ยโอ้โห เวลาคุณเจอสถานการณ์ยังอะไร คุณเจอปัญหาในชีวิต คุณเจอความท้าทายต่างๆเนี่ยเขาดูเลยว่าคุณมีวิธีการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆยังไง คุณแก้ปัญหายังไง คุณมองโลกยังไง คุณ react กับผู้คนยังไง คุณทำกับคนอื่นยังไง อะไรเงี้ย เขาเขามองหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้มันจะไปไกลกว่าเรื่องภาพลักษณ์ข้างนอกแล้ว ถูกไหม เขาจะใช้เวลาและเรื่องแบบนี้ว่า เออ ดูซิคนคนนี้เขาปฏิบัติกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วมากระทบกับเขายังไง ชีวิตคนเนี่ยมันจะมีเรื่องที่มาทำให้เขาเรียกว่ากระตุ้นเรานะคะในแต่ละวัน ให้เราเกิดอารมณ์ ให้เราเกิดความรู้สึกเอ่อเขาเรียกแย่ๆบ้าง ทำให้เราโกรธเราโมโหบ้าง พอเจอสถานการณ์แบบนั้นน่ะ เรารับมือกับมันยังไง เราสามารถเป็นผู้ใหญ่ได้ไหมอ่ะ ผู้หญิงอ่ะเขาจะมองคุณเรื่องแบบนี้นะคะ ทัศนคติเป็นเรื่องที่ใหญ่มากที่ผู้หญิงใช้ตัดสินใจในการเลือกนะ ข้อที่สองค่ะ ผู้หญิงจะดูในเรื่องของการเอาใจใส่ของคุณว่าคุณปฏิบัติกับเธอเนี่ยสม่ำเสมอแค่ไหนนะคะ คุณรู้ไหมผู้หญิงแทบจะทุกคนต้องการความรัก ต้องการความอบอุ่นแทบจะทุกคน ถ้าวันนี้เราบอกว่าเอาฉันให้แต่เงินไปอ่ะ ลึกๆเขาก็ต้องการอยากอยู่กับคุณอยู่ดีเขาอยากได้เวลา เขาอยากเอ่อเห็นโมเมนต์ที่คุณมาเอาใจใส่เขามาดูแลเขาอย่างทนุถนอม นั่นคือสิ่งที่ผู้หญิงต้องการ นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องโชว์เรื่องนี้ให้เขาเห็นด้วยว่าเฮ้ย detail เล็กๆน้อยๆอ่ะผมเห็นนะ ผมแบบเออรับรู้ได้นะ ผม support ได้นะ อะไรแบบนี้นะคะ พยายามพยายามโชว์สิ่งนี้ออกไป อย่างเช่นการช่วยเขาถือของเวลาเขาหิ้วของหนักๆ การช่วยเปิดประตูรถ การเปิดประตูบ้านให้ หรือเอ่อการ support ในเรื่องของ การขับรถไปให้อะไรอย่างเงี้ย คือเล็กๆน้อยๆอ่ะพยายามเอาใจเยอะๆ อย่างน้อยเนี่ยมันบ่งบอกได้ว่าคุณเป็นห่วง คุณรักเขานะคะ สิ่งนี้ผู้หญิงจะชอบมากๆเนาะ ข้อที่สามค่ะ ผู้ชายที่มีภาวะความเป็นผู้นำ คุณรู้ไหมผู้หญิงโหยหาสิ่งนี้ในตัวผู้ชายนะคะ บางทีเนี่ย บางเวลาเขาอาจจะแบบเอออยากจะทำเองอยากจะคิดเองอยากตัดสินใจเองหรือว่าคุณอาจจะแบบใจดีไงให้เขาเป็นคนคิดเองตัดสินใจเองแก้ปัญหาเองจริงๆแล้วลึกๆผู้หญิงอยากได้การตัดสินใจของคุณด้วยนะคะอยากให้คุณ lead เขาอยากให้คุณมานำเขาอยากให้คุณแบบ confirm อะว่าเฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าทำอย่างนี้ดีกว่าไปทางนี้ดีกว่าเริ่มกันแบบนี้ดีกว่า อย่างเงี้ยผู้หญิงชอบมากผู้หญิงจะรู้สึกโอ้โหแตกต่าง และมันเป็น rare item นะคะเพราะว่าผู้ชายโดยส่วนใหญ่เนาะด้วยด้วยการเลี้ยงดูของของพวกเราเนี่ยที่ที่โตมาใน culture ของพวกเราคือบางทีเนี่ยเราต้องถามคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยขอความคิดเห็นบ้างอะไรบ้างนะคะของคนในครอบครัวเราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจเราจะมีความแบบ เออเขาเรียกว่าให้ผู้หญิงตัดสินใจนิดนึงอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าเราอะขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง เรื่องแบบนี้ต้องฝึกหรือคุณอาจจะแบบเออขอตัดสินใจเองอะไรเงี้ยโชว์ให้เห็นเลยว่าเอาแบบนี้แล้วกัน <laughs> ผู้ชายบางคนบอกกลัวมากเร็วเกตกลัวตัดสินใจผิดแล้วโดนอีกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆต้องฝึกนะถ้าเราไม่ไม่เริ่มฝึกเราก็จะเป็นคนเก่งเรื่องแบบนี้ไม่ได้คุณรู้ไหมผู้หญิงอ่ะถ้าเขาเห็นเวอร์ชั่นที่คุณโชว์ในเรื่องของการกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจในทางที่ดีนะเขาจะรู้สึกโอ้โหหลงรักคุณมากๆมันเกิดความประทับใจมันทัช <laughs> มันรู้สึกว่าโอ้โหหายากของแบบนี้หายากและถ้าเกิดว่าอ่ะมีผู้ชายมาจีบเขาสัก สี่ห้า คนเนี่ยคนที่มีความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าตัดสินใจเนี่ยจะรู้สึกว่ามันโดนใจผู้หญิงมากกว่าดูทรงพลังมากกว่าดูมีเสน่ห์มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นต้องฝึกเรื่องแบบนี้ด้วยเนาะอ่ะตอนนี้นะคะครูเกตเปิดคอร์สสอนจีบผู้หญิงนะคะซึ่งเป็นคอร์สที่ครูเกตอยากให้ผู้ชายเนาะที่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มเข้าหาผู้หญิงเนี่ยที่เราสนใจเนี่ยยังไงดี เพราะว่าหลายคนก็แบบเหมือนครูเกตบอกอะไปเหมือนมวยอะ <laughs> แบบว่าตะบี้ตะบันก็จะได้รับการปฏิเสธกลับมาเพราะว่าเราไม่รู้ว่าผู้หญิงจริงๆแล้วอะเขาไม่ได้มีประเภทเดียวผู้หญิงมีหลายประเภทซึ่งแต่ละประเภทเขาจะมีความต้องการที่ไม่เหมือนกันถูกไหมคะทีนี้อ่ะเมื่อเหมือนเราเปรียบเสมือนตัวเราเป็นสินค้าเราไปเสนอให้ผู้หญิงอ่ะเขาสนใจเราอ่ะ เราต้องรู้ว่าตัวเราเนี่ยตอบโจทย์ความต้องการเขาหรือเปล่าผู้หญิงเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าคุณไม่ตอบโจทย์ชีวิตเขานะคะเขาก็ไม่เลือกเรา อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าผู้หญิงแต่ละประเภทเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์ทีนี้พอคุณเข้าใจเรื่องแบบนี้คุณจะได้ เอ่อเขาเรียกว่าสร้างคุณสมบัตินั้นขึ้นมาหรือบางคนก็มีอยู่แล้วก็โชคดีนะคะก็จะได้เอ่อตรงโจทย์ที่ผู้หญิงเขาต้องการด้วยเนาะ แล้วก็ครูเกจะสอนในเรื่องของการแชทนะคะว่าแชทยังไงถึงจะเป็นผู้ชายที่ดึงดูดเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์เป็นผู้ชายที่ผู้หญิงอยากคุยแล้วคุยอีกเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงไม่ดองแชท <laughs> ผู้ชายเจอเยอะมากเป็นไงเราหนักขวาถูกไหมคะโอ้พิมพ์ไปก็ไม่ตอบพิมพ์ไปอ่านแล้วก็ไม่ตอบหรือว่าพิมพ์ไปก็ไม่กดอ่านเลยคือพิมพ์หายพิมพ์หายไปเลยถ้ามาทั้งดูอ๋อในแชทก็คือโอ้ผมอยู่ทางขวาอย่างเดียวเร็วเกตไม่มี เอ่อ การตอบกลับอะไรมาเลย นั่นแสดงว่าเราเข้าไม่ถูกนะคะ เราไปผิดเว จริงๆเราอาจจะเป็นคนที่ดี เป็นคนมีคุณภาพก็ได้ แต่ว่าเราไม่รู้วิธีการเข้าหาผู้หญิง และไม่รู้ว่าผู้หญิงต้องการอะไรนั่นเองนะ ถ้าเกิดใครหนักขวาอยู่นะคะ ก็มาเรียนในคอร์สนี้ได้เลย แล้วครูเกรซก็จะสอนพวกคุณ ในเรื่องของเอ่อคุณสมบัติที่ผู้ชายควรจะมี และผู้หญิงแทบจะทั่วโลกนะคะ ต้องการคุณสมบัติแบบนี้ทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งคอร์สเนี้ยเอ่อครูสอนไว้ในกลุ่มปิดนะคะ Facebook ราคาเต็มตอนนี้อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย นะคะ เอ่อสอนไปเยอะมากแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดพวกเราอยากได้ราคาโปรก็ติดต่อแอดมินเพื่อขอรับราคาพิเศษได้เลยที่ช่องทางนี้นะคะ ราคาโปรเปิดคอร์สตอนนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นเนาะ อยากให้เข้ามาเรียน เพราะว่า ผู้หญิงอะ บางทีเนี่ยเขาก็ชอบคุณ นึกออกไหม แล้วเรา เรา เราก็ชอบเขา แต่เราไม่รู้วิธีการเข้าหา อ่ะ พอไม่รู้วิธีการเข้าหาปุ๊บกลายเป็นคนสองคนเนี้ยไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ เอ่อ แลกเปลี่ยนทัศนคติกัน ไม่ได้เจอกันบ้างอะไรบ้าง เหมือนคนซื้อที่ดินกับคนขายที่ดินอ่ะ ไม่เจอกันอ่ะ <laughs> เนื่องจากอะไร เราเข้าไม่ถูกทางนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคุณต้องมาเอาความรู้กับครูเกรซ เพราะว่าครูเกรซมั่นใจว่าครูเกรซรู้จักผู้หญิงมากพอที่จะสามารถบอกคุณได้ว่าผู้หญิงแต่ละแบบต้องการอะไรในความสัมพันธ์เนาะ อ่ะ โอเค ติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางนี้นะคะ แล้วก็เจอกันในคอร์สออนไลน์นะ